คนหมายเลขเก้าค่ะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเลขเก้าเนาะไม่ต้องดูเยอะไม่ต้องพูดเยอะคนหมายเลขเก้าเป็นเลิศทุกด้าน เป็นเลิศทุกด้านแต่คนหมายเลขเก้านะคะคุณต้องเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีแล้วสอดคล้องเพราะคนหมายเลขเก้าหนึ่งเลขเป็นมงคลสองเลขเก้าคือความก้าวหน้าทุกมิติทุกด้าน นะคะ แล้วก็ความเป็นผู้นำมีอำนาจมีบารมียิ่งใหญ่ชนะเลิศเป็นผู้นำเป็นผู้เสียสละ หมายเลขเก้าเป็นเลิศทุกด้านค่ะเป็นผู้เสียสละเพื่อให้คนอื่นนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอหมายเลขเก้าเป็นแบบนี้จริงๆค่ะคนหมายเลขเก้าจะเป็นเลิศแบบนี้ทุกด้านเลยโอเคเวลาหาเงินเราก็รู้ว่าเราหาเงินแต่จิตอะค่ะมันไปนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอให้พ่อแม่รอดให้ลูกรอดให้สามีรอดให้คนนู้นนึกถึงคนนั้นนึกถึงเพื่อนนึกถึงคนนี้พอเราจะได้อะไรดีๆเราก็อยากแบ่งปันคนนั้นเฮ้ยอยากให้คนนั้นมาลองทำแบบเราดูมันดีนะมันเลิศนะอะไรแบบนี้ค่ะคนหมายเลขเก้าจะเป็นแบบนี้ คือคือเป็นอัตโนมัติเลขเก้าไม่ได้ไปอยู่กับใครง่ายๆที่ครูเคยเล่าให้คุณฟังอะค่ะใครที่ฝันถึงเลขเก้าหรือใครที่ฝันถึงอะไรก็ตามแต่แบบนี้ค่ะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะครูบอกเลยครูไปแบบดูหลายศาสตร์มากนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะคะคุณมีเลขเก้าปิดท้ายบัตรประชาชนคุณคิดดีพูดดีทำดีทำบุญทำทานอะไรที่เป็นสิ่งดีเกื้อหนุนชีวิตคุณคุณทำเถอะเพราะคุณจะดีทุกมิติเลย คุณแทบไม่ต้องมีปัญหาอะไรเลยค่ะคนเลขเก้านะคะการที่มาตกเลขเก้าไม่ใช่เรื่องที่ที่ที่แบบบังเอิญเลยนะคะเหมือนนพเก้าเช่นเดียวกัน คุณไปดูนะคะเลขนพเก้าหรือเลขเก้าเป็นเลขที่สูงเป็นเลขที่สูงสุดแล้วเป็นเลขที่คนที่มาใช้ต้องมีบุญและมีบารมีนะคะอย่างที่ครูบอกคุณว่าครูไม่เคยกลัวใครที่จะมาก๊อปคำว่านพเก้าเพราะครูไม่เคยกลัวและครูไม่เคยทำอะไรเขาด้วยนะคะคิดดีส่งบุญค่ะครูเห็นมาเยอะค่ะคนที่ก๊อปปี้แบรนด์พยายามก๊อปปี้สินค้าพยายาม ชื่อก็ยังเป็นนพเก้านะคะลดความอ้วนนพเก้าอะไรสารพัดครูรู้หมดค่ะแต่อย่างที่ครูบอกคุณค่ะไม่ต้องไปโกรธไปแค้นไปอะไรให้อภัยแล้วก็ส่งบุญให้เขาเพราะไม่ใช่ใครก็ใช้คำว่านพเก้าได้อันนี้เชื่อครูเถอะค่ะไม่ไม่ใช่ใครก็จะใช้นพเก้าได้ต้องสร้างบุญต้องมีบารมีมาเกิดคุณต้องแบบมีตั้งหลายภพชาติมาชาตินี้คุณถึงได้ใช้แล้วเจริญรุ่งเรืองบางคน ชื่อสูงมากก็ตกแป๊กบางคนใช้ชื่ออะไรที่ไม่เหมาะกับอะไรก็ไปไม่ได้นะคะอันนี้คือลองลองไปศึกษาดูนะคะเพราะฉะนั้นเราจงเป็นใจที่มีจิตที่ดีเป็นจิตที่ให้นะคะยิ่งยิ่งใช้คำว่านพเก้าแล้วนี่ไปห่วงไม่ได้เลยนะคะเอาที่สบายใจเอาที่เขาสบายใจเลยเหมือนเราได้ให้ชีวิตเขานั่นแหละค่ะแม้เขาจะทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องก็ตามสุดท้ายแล้วเขาก็จะถูกบทลงโทษเพราะเลขเก้าไม่ได้ว่าใครจะมาทำเล่นๆได้หรือว่าชื่อที่สูงส่งเบอร์นี้ค่ะไม่ใช่ใครก็ใช้ได้เข้าใจตามนี้นะคะ